โอ้ โคนกระจายโคนกระจายนะครับ เสียแชมป์แรงนะครับแรง พอประมาณเนาะแต่ว่าเรื่องวิ่งแล้วก็วิ่งไวนะครับ อ่าสวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ อยู่กับ แชมป์สนามทุ่งนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ทุ่งน้อยโพทะเลนะครับ ทีมนี้เคยไปแข่งที่สนามทุ่งน้อย International Circuit ด้วยนะครับผม ลองดูนะว่าวันที่เขาไปแข่งก็แรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้มาทำงานเนาะ ก็ว่าจะแรง สมชื่อหรือเปล่านะครับแรงจัดจ้านนี่แหละในย่านนี้เขาก็แรงนะครับ เดี๋ยวมาดูของเล่นนะเดี๋ยวมารีวิวเนาะเพราะว่า มีใครมาบ้าง พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พี่ชื่ออะไรนี่
ชื่อนรงค์ครับ
พี่ณรงค์มีชื่อเล่นไหมเนี่ย
โคงโคงครับ
พี่โคง
ครับ
โอเคนะพี่โคงนะครับ มาดูของเล่นเขาบ้างนะครับมีอะไร เป็นขุบ สั้นแบบนี้นะครับขุบซิ่ง แต่ว่าอันนี้เป็นเลดนะครับเลดทั้งชุดเลยมั้งเนี่ย เนาะพี่เนาะ
ครับผม
คอนี่ก็เลดด้วยเหรอ
ขอเหล็ก
คอเหล็กอ๋อ
เหลือเหลือเหล็กไว้
อ๋อ
ข้างหลังเลดเลดหมด
แต่ว่าคานนี่ เลด
เลดหมดเลย
โอ้เฉพาะคออย่างเดียว
ครับ
อ๋อนี่นะครับขับ เอ็น ซี เอ้ยขับสยามพัด X หรือพัดบวก
เอ็กครับ
อ๋อพัด X
เปลี่ยนหางใหม่อีก
ครับ
หางเลดอีก
แล้วเครื่องนี่ล่ะ
เครื่องยันมาครับ
อันนี้ที่ลงแข่งใช่ไหมเนี่ย
ครับเออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้นั่นมันสีขาวนี่ของใครสีขาว
นั่นแหละอันนั้นของช่างเบล
อ๋อครับ แล้วเวลาสตาร์ทเครื่องทำไงควงเอาหรือว่า
แกะแกะเนี่ย
อ๋อครับ โอเคโอ้ <laughs> นะ คอยดูนะก็แล้วกันนะเดี๋ยวไปดู คันอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้บ้างนะครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ชื่ออะไรเนี่ยไม่เห็นหน้าเลย
อ๋อชื่อฟางครับ
พี่ฟาง
ครับ
เฮ้มีรถแรงโอ้แถวนี้เขาจะใช้เป็นวงยี่แปด แล้วก็ใบหก ใช่ไหมพี่วงยี่แปดเนาะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับแล้วหน้าเท่าไหร่นี่สิบ เอ็ดหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นแหละ เครื่องเครื่องกี่แรงพี่เนี่ย
เอาที่แรกมันเป็นร้อยสิบไปทำมาร้อยห้ามาครับ
โอ้ยัดลูกร้อยห้า
ครับ
ยัดลูกร้อยร้อยมิลเหรอ
ครับผม
โอ้ แรงนะครับแค่เก้าเจ็ดนี่ก็แรงเหลือๆแล้วอันนี้ลูกร้อยนะครับ ขุบก็ซิ่งนะครับ พี่สวัสดีครับพี่
ครับ
ชื่ออะไรเนาะนี่
เปาครับ
พี่เปา
ครับผม
เอาอะไรมาแรงวันนี้
ก็ ก่อนเป็น อาร์ ที ร้อยสิบครับ แล้วก็ยัดร้อยห้าห้า
จัดลูกร้อยอีกแล้ว
ครับ
แหม คือสยามทั้งนั้นเนาะ
สยาม
สยามอันนี้น่าจะพัดบวก
นี่พันเอกครับ
โอ้พัดเอ็ก
ครับตัวนี้ตัวพันเอก
อืม แต่ว่าอันนี้วง สามสองนะครับ
ครับ ไฟหน้าห้าครับ
ใบหน้าห้าเลย โอ้แรงครับแบบนี้ พี่สวัสดีครับ <laughs> ชื่ออะไรเนาะนี่
ชื่อรักครับ
พี่รัก แรงไหมรถเนี่ย
ไม่คันนี้ไม่แรงพี่
ไม่ไม่ได้ใส่ลูกร้อยเหรอ
เดิม ไม่ได้ลูกร้อย
อ๋อ
อาทีร้อยแต่ลูกร้อยยี่ครับ
อ๋ออ่างอาทีร้อยแต่ว่าลูกร้อยยี่
ครับ
แล้วมูเล่เก้าห้า
ครับ
อ๋อนี่แรงแน่นอนนะแคม เต็มระบบไหมในแคมเนี่ย
ไม่ครับมีแต่สปริงวาล์ว
อ๋อควันขาวไหม
ไม่ขาว
โอเคแสดงว่าไม่มีนะครับ อันนี้มียางปืนใหญ่คู่ด้วยนะครับนี่ เออวิ่ง วิ่งดีนะครับผมซื้อมาแล้วติดใจนะครับ สุดยอดเลย คันนี้ด้วยนะครับนี่ปืนใหญ่คู่ เออแถวนี้เขาใช้แต่แบบนี้นะครับ ทุกคันเลยนะ อ่าเหลืออีกสองคันนะครับ ทักพี่กันพี่สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อพี่อะไรเนาะนี่
พี่ต้อมครับ
พี่ต้อม รถแรง
ทีแรกก็ยืมรถมันเอาไฮโจมาแล้ว
โอ้แรงไม่แรงนี่ ดูจากสติกเกอร์ก็รู้นะครับ หลบหน่อยผมจะบิน <laughs> แล้วก็แปลงตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้วินหน้า ห้าจุดห้า นะครับผม อ่าเป็นอ่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ลูกเท่าไหร่พี่ต้อมเนี่ย
ร้อยห้าห้าครับแปลง
ใส่ใส่ลูกร้อย
จากร้อยสี่
อ๋อ จากร้อยสี่ใส่ลูกร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ก็แดงสมชื่อนะครับหลบหน่อยนะจะบิน <laughs> ครับสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ดูพระเอกพี่แชมป์สวัสดีครับ
ครับ
นี่พี่แชมป์นะครับ หัวหน้าทีมมะเนี่ย
ไม่ใช่ครับว่าเป็น
อ๋อ
เป็นเหมือนกันหมดแหละครับไม่มีหัวหน้าครับ
อ๋อเหมือนกันหมดครับไม่มีหัวหน้าเนาะ
ครับผม
แต่ว่า ในโลกโซเชียลตามกลุ่มสยามสายซิ่งก็จะเจอพี่เขาบ่อยๆนะครับ นี่แหละผมก็ตามมาจากนั่นแหละ แต่ว่าที่แรกนะผมก็ไปเจอที่สนามทุ่งน้อยนั่นแหละ ก็เลยมาวันนี้ได้มาดูย่ำนานะครับ ใช้เครื่องอะไรพี่แชมป์
ร้อยสี่ครับ
ลูกร้อย
ลูกเก้าเจ็ดครับ
ลูกเก้าเจ็ดโอเค รับประกันนะครับ แรงแน่ เห็นกันมาแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวเนาะ อ่ะคันนี้ของพี่ต้อมสตาร์ทแล้วนะครับ มีแคมด้วย เจแคมมานิดหน่อยนะครับ ขับลงเลยนะครับผม อ่าเรียบร้อย พี่แชมป์ทำไร่เท่าไหร่นี่
ร้อยแปดสิบครับผม
แขกล่องตอนเช้าเหรอแขกล่องด้วยใช่ไหมร้อยแปดสิบนี่
ยำหมักด้วยครับ
จะหมักด้วย โอ้ที่ที่มาย่ำหมักไว้นี่
ครับมียำหมักไว้แล้ว
โอ้ราคาถือว่าดีแล้วร้อยแปดสิบครับย่ำหมักให้ด้วย โอ้อยากจะจ้างบ้างนะครับนี่ <laughs> อ๋อไม่ได้ไปไกล บบ ไอ้ ลองดูนะว่าสไตล์ แข่ง สไตล์รถแข่งนะไม่ย่ำนะ จะแรงขนาดไหน โอ้ในเกียร์หนึ่งก็ได้ยังปีดแล้วของพี่ต้อมเนี่ย ดูเสียแชมป์บ้างนะครับ โอ้นั่งบนซาลี่เอ้นั่งบนขุบขับลงมาเลยนะ เบบโอ้โยก โยกทั้งคันนะครับ ลูกเดิมบังเอิญวิ่งแหม ไม่ใช่แล้วนี่ลูกร้อยนะครับ <laughs> มาแล้ว ทดสอบกันหน่อยนะครับ นี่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  <laughs> โอ้รถพี่ต้อมทำไมวิ่งจังอ่ะ โอ้สมกับสติ๊กเกอร์เขานะครับหลบหน่อยผมจะบิน แหมวิ่ง ได้ไวเลยนะครับ แสบหูแสบหู นี่นะ ถือว่าวิ่งจัดเลยนะครับลูกร้อย อดไม่ไหวนะครับต้องลงมาแล้ว ขอเก็บภาพใกล้ๆก็แล้วกันนะครับ โอ้ โคนกระจายโคนกระจายครับ โอ้ ไม่น่าลงมาเลยนี่ โอ้เสียแชมป์ เสียแชมป์แรงนะครับแรง ก็ไม่ค่อยเร่งแรงนะครับ เร่งพอประมาณเนาะแต่ว่าเรื่องวิ่งแล้วก็วิ่งไวนะครับ เพราะว่าใส่มาตั้งลูกร้อยแล้ว ไม่ได้อัดเต็มสูบนะครับ ถ้าเต็มสูบนั้น อาจจะ อาจจะเร็วกว่านี้นะครับ โอ้ของเสียแชมป์นี่ นี่แรงเลย <laughs> โอ้โอ้ สไลด์โค้งเล่นเลยเนี่ย ยังไม่ได้ลงมาอีกสองคันนะครับ เดี๋ยวรอลงมาอีกสองคันดีกว่านะครับผม หลังลงมาแล้ว หลังลงนะครับโอ้ อาจจะลูบตามนะครับสองคัน ผมก็ยังว่าอยู่นะโอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รถย่ำกันแล้วกันนะครับผม แวบนี่ อ่า ตรงถาดนี่อย่างกับรถแข่งเลยนะครับ นี่แหละถาดแบบนี้แหละที่เขาเอาไปแข่งกันในศึกควายเหล็กนะครับผม รวมไปถึงลูกขุบด้วยนะครับ ถ้าแข่งกันในรุ่นชาวบ้านเนาะ แหมชอบลีลาตอนเข้าโค้งเหลือเกินเนี่ย <laughs> ดินกระจายนะครับโคลนกระจาย โอ้เสียแซม เจ้าคือแรงแท้ โอ้เอาเอาเอาอย่าเลยนะอย่าเลยเดี๋ยวตกคลองนะครับ <laughs> เพราะว่าวิ่งไวเหลือเกินนะครับ มองดูนี่อาจจะไม่ไวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าลองไปขับเองนี่ไวมากๆเลยนะ ก็จะลูบแค่คันเดียวนะครับ แล้วก็ย่ำอีกห้าคันนะครับผม
ลงก่อน
อ๋อ งานเนียนนะครับผม เนียนเลย เร่งเครื่องไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่ามาไวมากเลยนะครับ นี่นะ ถือว่า ถือว่าวิ่งดีมากเลยนะครับไอ้เจ้าล้อไทยหกนะครับ หกยี่แปด กับเครื่องลูกร้อยเนี่ย อ้าว เก็บคันนาเสร็จแล้วก็ ช่วงกลางๆก็อัดเต็มสูบเลยนะครับ ได้ นี่คันนี้ร้อยสิบแต่ว่าลูกใส่ลูกร้อยนะครับ โอ้เสียแชมป์ได้วิ่งหลบเพื่อนก็เลยนี่ <laughs> โอ้ดีนะหลบทันนะครับ เป็นอะไร เป็นไรพี่ โอ้สายคันเร่งขาด <laughs> ดับกลางนาเลยเมื่อกี้นี่เสียแชมป์เกือบ เกือบเสยนะครับ คนแรงกว่ารถนะครับผม รถ สายคันเร่งมีเท่านี้แต่ว่าคนดึงแล้วดึงอีกนะครับ ดึงจนดึงจนสายคันเร่งขาดนะครับ ตาย โอ้เสียแชมป์ สมกับชื่อแชมป์นะครับ นี่แชมป์ตลอดกาล เมื่อกี้จอดถามอีกทีมย่ำว่าพี่แชมป์หรือเปล่าเขาบอกว่า ผมไม่ได้เป็นแชมป์เลยครับพี่วะ <laughs> ขำๆนะครับ หมายถึงว่าไปแข่งขันอะไรกันแบบนี้หรือเปล่าได้เป็นแชมป์นะครับผม ที่เขาอาจจะเข้าใจแบบนั้นนะครับเขาบอกเขาไม่ใช่แชมป์นะครับแต่ว่าอันนี้แชมป์ของแท้นะครับ นี่ ร้อยสิบ ปกติแล้วลูกเท่าไหร่เนาะร้อยสิบนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอคันนี้คันเร่งขาด แล้วก็ลูกคันเดียวนะครับ อย่าเข้า คันนี้มีแคมด้วยครับแต่ว่าไม่เยอะ ถ้าเกิดว่าเยอะๆนี่อาจจะต้องใช้เครื่องจุดนะครับผม อ้าว <laughs> ไม่มีอะไรนะครับ อย่าไม่ดู <laughs> หลงทางอยู่แล้ว โอ้ วันนี้มากับพี่เอนะครับ โอเคเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าลงสนามแข่งก็ลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าลงไปในรุ่นชาวบ้านนะครับผม ไม่ได้ลงกันใน อ่าเป็นมืออาชีพนะครับ นี่แหละพอแต่มาถึงวันทำงานรถเขาก็วิ่งนะครับ เอาลูกร้อยเนาะ หรือว่าก็แรงๆกว่าเดิมๆนะครับแรงกว่าเดิมเยอะเลย โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะผม ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ